การที่เราจะยก vibration เราให้สูงเนี่ยหรือระดับอารมณ์เราให้สูงเนี่ยเราจะต้องไม่โกรธไม่เกลียดไม่นินทามันมีตั้งหลายรายการเนาะแต่คุณเจอรี่เขาไม่ได้พูดถึงเรื่องเหล่านี้เลยนะแต่เขาให้รัก fiercely การที่เรารักคนอย่างบ้าคลั่งรักด้วยหัวใจที่เต็มอิ่มเนี่ยคือรักโดยไม่มีเงื่อนไขอะค่ะมันจะทำให้เราเนี่ยไม่ได้ไปอยู่ในจุดที่
มีเงื่อนไข
negative เลยคือเรารู้แล้วว่าไอ้ความรักเนี่ยมันเป็นเรื่องสำคัญนะที่เราที่จะต้องมีให้กับโลกอันในจักรวาลเนี่ยเขาจะมี
อืม
density แล้วก็มี dimension เราเนี่ยอยู่ dimension ที่3ทีนี้เนี่ยก็คือโลกแม่ไกอาเนี่ยคือกำลัง accession เคลื่อนย้ายตัวขึ้นไปสู่มิติที่5เพราะแม่ไกอาบอกว่าไม่ไหวแล้วมนุษย์ก็คือแบบร้ายกาจมากมนุษย์คิดไม่ดีมนุษย์โกงกันมนุษย์ทำร้ายกันแม่อยู่ไม่ได้แล้วแม่ก็สะบัดตัวแล้วนะก็เกิดปัญหามากมายณปัจจุบันนี้นะคะคือแม่ไกอากำลังเลื่อนขึ้นไปสู่มิติที่5คนที่อยู่บนโลกคือจะต้องเลื่อนไปกับแม่ด้วยเขาเรียกว่าขอความร่วมมือจากกาแล็กซี่หลายๆกาแล็กซี่เขาส่งจานบินมาล้อมโลกเรานะคะเพื่อที่จะส่งพลัง vibration หรือ frequency ที่สูงเนี่ยลงมาเพื่อที่จะ lift up consciousness หรือจิตวิญญาณของมนุษย์ในโลกนี้ให้สูงขึ้นให้ตื่นตื่นตื่นพอเราตื่นแล้วปุ๊บเราจะเริ่มขวนขวายหาความจริงกับชีวิตละคือการตื่นเนี่ยมันก็เป็นเรื่องสำคัญนะคะการที่เราที่จะขยับตัวเองจาก 3D ไปเป็น 5D มิติที่ 5D นี่คืออะไรก็คือดินแดนที่มีแต่ความรักที่ไร้เงื่อนไขเพราะฉะนั้นเมื่อเรา
ค่ะ
open your heart wider แล้วก็ love fiercely แล้วก็จะต้องมีการกอดความรักคือใครก็แล้วแต่คุณรักคุณกอดไปเลยอย่างเงี้ยซึ่งมันก็จะทำยากเหมือนกันในขณะที่เรายังไม่รู้ว่าทำไปเพื่ออะไรใช่ไหมคะแล้วเราอยู่ทุกวันนี้ใครก็ไม่รู้กอดเฉพาะคนที่เรารักอันนั้นเราไม่ได้รักนั่นเราก็จะเกลียดเลย อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้เราวนอยู่ในโลกของเมทริกอะค่ะเราก็คือยังหลับไหลอยู่ในโลกของมายานะคะคือการตื่นคือการตื่นจากโลกมายาตื่นเพื่อที่จะตระหนักรู้ว่าความจริงของชีวิตคืออะไรเพราะนั้นอย่างครูมิสเตลเนี่ยก็คือในคลิปที่ประมาณต้นๆน่ะของปีที่แล้วเนี่ยมิสเตลเริ่มร้องไห้ละเริ่มรู้แล้วว่าตัวเองตื่นรู้เพราะว่าไม่อยากขยายสาขาละไม่อยากทำโปรเจกต์อะไรละไม่อยากที่จะวุ่นวายกับเรื่องการหาเงินละคือไม่ใช่ว่าหยิ่งนะหรือรวยแล้วนะไม่ใช่แต่เข้าใจแล้วว่าหน้าที่ของเราเนี่ยเกิดมานะเพื่อให้ตัวเองเนี่ยมีความสุขแล้วก็หลั่นล้าจิตใจที่มีความสุขและเป็นความสุขที่แท้จริงเนี่ยแล้วเราจะเสกอะไรก็ได้แล้วเราจะไปเหนื่อยทำไมล่ะ ถ้ารู้อย่างนี้มาตั้งนานไม่ต้องไปเหนื่อยหรอกโอ้โห30 ปีในการทำธุรกิจเหนื่อยมากไม่รู้ว่าตัวเองจะต้องไปใช้ชีวิตใช้เงินในห้อง ICU หรือเปล่าไงฮะอะไรที่เราเคยมองว่าใช่มันไม่ใช่อ่ะเราหันหลังให้กับอดีตเลยไงแล้วก็เดินหน้าไปไหนก็เดินหน้าไม่มีเป้าหมายแต่ว่าเมื่อพี่เจี๊ยบยอมจำนนว่าพอแล้วฉันจะไม่ใช้สมองฉันจะใช้หัวใจนำทางพี่เจี๊ยบก็เริ่มคุยกับเขาเรียกว่า
ค่ะ
higher self ของตัวเอง higher self คุรุเนี่ยเขาก็ให้สติปัญญากับเราแล้วเราก็เป็นคนที่ยอมไงยอมที่จะฟังเขาเราให้เสียงเขาดังกว่าเรา